กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการบ้านหมอแบงค์นะคะ ซึ่งเป็นประจำค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะมีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณประกอบค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกอบ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณประกอบก่อนนะคะว่าความดันที่คุณประกอบโรคความดันที่คุณประกอบเป็นเนี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกตัวได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคความดันค่ะ
เอ่อสิ่งแรกที่เป็นตัวเตือนในอาการก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อเรา จะรู้สึกว่าปวดหัวบ่อยนะครับ
อือฮึ
ปวดหัวแล้วก็เอ่อจะมีลักษณะคล้ายๆกับไมเกรนเนี่ย คือปวดหัวใช่ปวดหัวข้างเดียว
แทรกเข้ามา คือเป็นอาการไมเกรนปวดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ แต่มันทวีคูณกว่านั้นใช่ไหมคะ
มันจะคล้ายๆกับว่าเดิมที่อาจจะเป็นเดือนละครั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นหนักขึ้นก็อาจจะเดือนละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วการเป็นมันจะเกาะที่เราก็ประมาณสองวันปวดอยู่อย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ความชัดเจนก็อยู่ตอนที่เราไปตรวจสุขภาพ
สุขภาพประจำปี
ใช่
ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่าเนี่ยคุณเข้าข่ายโรคความดันสูงละ
อืม
ที่เกณฑ์ของมันก็คือว่า
ค่ะ
โดยปกติคนเราเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ
ค่ะ
อ่าแต่ของผมนี่
สูงสุดต่ำสุด
อ่าก็คือของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วตรวจทุกปีเนี่ยมันขยับไปทีละสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เรารู้สึกไม่มีความสุขนะครับเสร็จแล้วกังวลใช่
กังวลแล้ว
ทีนี้ก็ไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลเขาบอกว่า นั้นลองทานยาพวกวิตามินก่อน
อืม
นะครับ ลองช่วยเรื่องระบบประสาทนะครับก็ทานอยู่สักประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ รู้สึกมันชักจะถี่ขึ้นแล้วมันจะเกาะอยู่ตรงนี้มันจะชาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
จะลามเริ่มมาถึงหูแล้วเอาไงดี ทีนี้ทางแพทย์ก็แนะนำบอกว่าต้องไป ซี ที สแกน
อืมก็ไปไปลองดู
อ่าทีนี้การลองเนี่ยมันลองไม่ได้
อย่าง
เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมาก
อืมครั้งหนึ่งเท่าไหร่คะถ้า
ก็ สองถึงสามหมื่นบาท
อืม
นะครับ แล้ว เอ่อสแกนเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรักษายังไงต่อ
ค่ะ
เขาก็คือบอกว่าแค่ได้สแกนนะ คือให้รู้ว่าเออมันมีประสาทเส้นไหนที่มันน่าจะบกพร่องหรือผิดปกติหรือเปล่า
แค่นั้นเองแต่ไม่ได้เป็นการรักษาจริงจังแค่ตรวจพบถึงสาเหตุว่าเออมันมีความถี่ที่สูงขึ้นหรือว่าความดันของเรามันไม่ปกติ
ใช่ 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 มันเป็นเส้นประสาทที่ตรงไหนอะไรยังไง
อา
น่าจะเป็นที่เส้นประสาทป่ะที่ทำให้เราชาอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้ว นั่นในใจคือมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
คือเราเรารู้สึกว่าเราป่วยอ่ะ
อือฮึ
นะครับ ก็เลยเอาไงดี ก็ ประเด็นละทีนี้ก็ไปหาหมอโรงพยาบาลอื่นนะครับ ว่า สงสัยเเราน่าจะ ชาเนี่ยเกี่ยวจากเรื่องของความดันด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ทาง บริษัทที่มาตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะคุณหมอเขาแนะนำบอกว่าเราเป็นโรคความดัน
ค่ะ อือฮึ
จะเกี่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขาก็
ค่ะ
ให้ยารักษาความดันมานิดนึง
อย่างเช่นอะไรคะยาความดันก็คือเป็นยารักษาโรคความดันเลย แล้วก็มีวิตามินร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่เขาเบื้องต้นเขาบอกเดี๋ยวเขาจะให้ยาความดันแต่ว่าให้วิตามินไปกินก่อนก็เหมือนเดิมกับโรงพยาบาลที่ที่ที่บอกต้องไป
เหมือนเดิม
ซีทีสแกน
ค่ะ
รู้สึกว่าเอ๊ะนานๆไปสงสัยเราไม่หายแน่เลย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็โชคดีนะครับมีพี่ที่ทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำมา
ค่ะ อย่างเมื่อกี้นะคะที่คุณประกอบได้พูดถึงยารักษาโรคความดันกับวิตามิน คุณหมอแบงค์คะส้มอยากทราบว่าไอ้โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันใช้ยาแค่สองตัวนี้เท่านั้นเหรอคะในการรักษา มันเกี่ยวเนื่องกันยังไงเอ่ย
อ่าจริงๆนะครับถ้าพูดจริงๆก็คือการให้วิตามินกรณีเนี้ยเป็นการให้ที่ผิดเลยครับ
ค่ะ
คือนี่เป็นจากประสบการณ์ที่ผมรักษาเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เจอบ่อยมากเลยที่พอชาเนี่ยหมอชอบให้วิตามิน
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งส่วนมากให้ไม่ค่อยหายแล้วครับ
ค่ะ
เพราะจะหายได้กรณีเดียวคือคือคนไข้ขาดวิตามินจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสาเหตุส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่นะไม่ขาดวิตามินหรอกครับเพราะมีอาหารทานเนาะ
ค่ะ
นะฮะถ้ามีทานมีข้าวมีเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยไม่มีทางขาด มีผักนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากรณีนี้จริงๆมันมันมีอาการที่ว่าเนี่ยมันมาจากการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีใช่คิดง่ายๆเหมือนเรานั่งนานๆ
ไม่เพียงพอ ค่ะ
พอเรานั่งนานๆเนี่ยเราจะชาถูกไหมครับไม่ขยับขานานๆเราชาเพราะอะไรเพราะว่าเลือดมันไหลเวียน
ค่ะ ไปกดทับสักที่ไหนที่หนึ่งใช่ไหมคะ ไม่ปกติ
บริเวณนั้นไม่ปกติครับอย่างซึ่งกรณีนี้มันสัมพันธ์กับหลอดเลือดที่เป็นก็คือจริงๆมันก็เชื่อมโยงไปที่เรื่องของความดัน
ค่ะ โลหิต
โลหิตที่สูงนั่นเอง
ค่ะ แล้วอย่างกรณีคุณประกอบเห็นบอกว่ามีอาการชาทางด้านหางตาด้วย อย่างนี้เลือดเลือดมีอาการเลี้ยงช่วงด้านซ้ายไม่พอด้านเดียวอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับอย่างบริเวณที่ที่คุณประกอบเป็นเนี่ยที่
ค่ะ
ที่บอกว่าบริเวณนิ้วนิ้ว
นิ้ว
นิ้วโป้งนิ้วชี้ใช่ไหมครับ
นิ้วชี้ครับ
ค่ะ
ถ้าทางทางแผนจีนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีเส้นทางเดินของพลังงานช่วงหนึ่งมันวิ่งขึ้นมาบนศีรษะตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องความดัน
อือฮึ ค่ะ อืม โดยตรงเลย
โดยตรงดังนั้นถ้าคนไหนมีอาการชาเนี่ยเตรียมแบบก็คือต้องระวังเหมือนที่ที่คุณประกอบบอกนะฮะเพราะมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
คุณประกอบ ค่ะ อืม
คือความดันเนี่ยมันมีหลายกรณี
ค่ะ
แต่ของคุณประกอบเป็นกรณีที่หลอดเลือดมีของเหลวในร่างกายมาหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอ
อืม
ของเหลวนะคุณส้มท่านผู้ชมไม่ใช่น้ำนะครับคิดง่ายๆคือน้ำเลือดเนี่ยไม่พอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งน้ำเลือดพวกเนี้ยไอองค์ประกอบไอของเหลวพวกเนี้ยจะเจอได้ในสมุนไพรหรือในอาหารบางชนิดเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเวลาการจะแก้ไขได้จริงๆก็เลยต้องแก้ด้วยการใช้สมุนไพรร่วมกับให้ทานผลไม้บางชนิดซึ่งเสริมพวกของเหลวพวกนี้ได้
อืม
ทำไมของเหลวพวกนี้ไม่พอแล้วความดันถึงขึ้น
ค่ะ
นะครับคิดภาพหลอดเลือดเป็นท่อน้ำนะครับท่อเนี่ยถ้าเกิดมันมีของเหลวต้องพกตามธรรมชาติต้องมีของเหลวฉาบ
ค่ะ
มันก็จะเกิดความยืดหยุ่น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอของเหลวไม่พอเมื่อไหร่ท่อนี้จะกรอบแข็ง
อืม
เหมือนเราเอาอะไรชื้นๆแฉะๆเนี่ย มาตั้งทิ้งไว้ตากแดด มันจะแข็งเลยใช่ไหมแข็งกรอบ
ค่ะ ใช่
อืม
กรอบ
แบบเดียวกันคราวนี้พอแข็งกรอบเสร็จความดันก็เลยขึ้น
อืม
นะครับเหมือนเหมือนเพราะว่า
ค่ะ
หลอดเลือดธรรมชาติของหลอดเลือดนี่ต้องยืดหยุ่น
ค่ะ
คือพอหัวใจบีบเลือดปุ๊บ เลือดวิ่งผ่านท่อพวกนี้มา
ค่ะ
นะครับพอมันผ่านท่อพวกนี้มาเสร็จถ้ามันไม่ยืดหยุ่นเนี่ยความดันจะขึ้นทันทีเลย
อืมอันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตง่ายๆ
อืม
อย่างที่คุณหมอบอกแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ที่แนะนำให้คุณประกอบทาน ถ้าคุณผู้ชมบางท่านฟังอยู่ อยากจะได้รับคำแนะนำจากคุณหมอนิดนึงในเรื่องของผลไม้ที่ที่คุณหมอแนะนำ
ครับผลไม้ก็อย่างพวกที่ใช้บ่อยๆก็คืออย่างสาลี่
ค่ะ
นะครับ
เพราะมันมีความชุ่มชื้น
เพราะสาลี่มันมีความชุ่มชื้นอยู่เยอะ
ใช่ไหมคะ
นะ
ค่ะคุณประกอบคะหลังจากที่ได้รับการรักษาจากคุณหมอแบงค์เรียบร้อยแล้วในเรื่องของการทานยาสมุนไพรก็ดีนะคะแล้วก็การฝังเข็มก็ดีอาการของคุณประกอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นบ้างไหมเอ่ย
เอ่อตอน คือเหมือนเหมือนกับว่าเอ่อ
ค่ะ
ในระดับของการรักษาเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เอ่อสบายตัวขึ้น
อืม
นะครับแต่ความสบายตัวขึ้นเนี่ยเราต้องเอ่อทำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามไม่ว่าแผนจีนหรือแผน
แผนปัจจุบัน
เอ่อแผนแผนปัจจุบันนะครับเขาต้องให้เราออกกำลังกาย
อืม
เพื่อให้เราได้มี activity แล้วก็เผาผลาญ
ค่ะ
อ่าไอ้พวกไขมันในพวกนี้แล้วก็คุณหมอแบงก์ก็แนะนำให้ออกกำลังกายด้วย
ค่ะ อืม
ทีนี้ แพทย์แผนปัจจุบันให้ออกกำลังกายแต่ด้วยว่าที่เราเป็นความดันเนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยทันทีที่เมื่อกี้ย้อนมานิดนึงว่าพอเราได้วิตามินใช่ไหมครับกับยา ลดปวด
รักษาโรคความดัน
เอ่อนิดนึงอะไรเนี่ยครับบางทีที่เราเราปวดหัวมากอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ยาพวกนี้มาแต่ปรากฏว่าทำตามคำแนะนำคือไปออกกำลังกายปุ๊บหน้าจะแดงปวดหัวเข้าไปอีกทีนี้ แต่ทีนี้ว่าเราก็หลังจากนั้นเราก็หยุดเพราะรู้สึกเราไม่ไหวนะครับรู้สึกหน้าแดงแล้วก็เราจะปวดหัวอยู่เรื่อยๆนะครับมันจะตึงอยู่อย่างนั้นน่ะทีนี้หมอแบงก์ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็หยุดเผาๆไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาเริ่มรักษาจริงจังนะครับก็คือ
ค่ะ
กินสาลี่บ่อยๆนะครับแล้วก็มา
กินทุกวันสาลี่ทุกวันฝังเข็ม
ใช่ ฝังเข็มแล้วก็ทานยาสมุนไพรที่หมอแบงค์แนะนำแล้วก็
ค่ะ
หมอแบงค์จะปรับยาให้อยู่เรื่อยๆว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องรักษาอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็มีการปรับรูปแบบยากันไปใช่ไหมคะก็ ในเรื่องของยาสมุนไพรก็รับประทานปกติด้วยแล้วก็ยาแพทย์แผนปัจจุบันก็ทานด้วย
ใช่ครับ
ควบคู่กัน
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ยินมาว่ายาแพทย์แผนปัจจุบันที่คุณประกอบทานก็คือมีปริมาณที่ลดโดสของยาลงด้วยใช่ไหมคะเพราะตอนแรกเห็นบอกว่าทานยาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเต็มเม็ดเรียกได้ว่าแบบประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เหลือลงมาประมาณหกเท่าไหร่นะคะหกจุด
ครับ หกจุดสองห้า
หกจุดสองห้า เท่านั้นเองเรียกได้ว่าอาการต่างๆก็ดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะก็คือมีการแนะนำของคุณหมอในเรื่องของการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ
การพักผ่อน
คืออย่างนี้ครับผมอยากอธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
คือ ทำไมทำไมถึงออกกำลังกายแล้วยิ่งความดันขึ้นกรณีนี้ก็อย่างที่บอกก็เหมือนกับภายในเนี่ยของเหลวไม่พอละ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นมันจะอยู่ในภาวะที่เหมือนกับร้อนใน
ค่ะ
นะครับมันก็จะร้อนง่ายตอนนี้ดังนั้นการที่ออกกำลังกายยิ่งออกมากในช่วงที่มันไม่เหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
ความร้อนก็ยิ่งขึ้นพอความร้อนยิ่งขึ้นเสร็จของเหลวไม่พออยู่ละยิ่งน้อยลงไปใหญ่มันถูกเผาความร้อนเนี่ยเผาผลาญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้มีอาการปวดหัวเวียนหัวดังนั้นการแนะนำให้ออกกำลังกายในช่วงแรก
ค่ะ
ของแผนของหมอแผนปัจจุบันคนแรกเนี่ยจึงผิดผิดอย่างมากเลยสำหรับกรณีนี้
อืม ค่ะ
นะครับก็คือต้องเวลารักษานี่ต้องดูร่างกายประกอบอย่างของคุณประกอบเนี่ย ผมจะแนะนำว่าพอระบบของเหลวมันพอละผมถึงแนะนำให้
ค่ะ ออกกำลังกายเพิ่ม
ออกกำลังกายได้
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณประกอบมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับ แล้ววันนี้ผมก็มีหนังสือปรับสมดุลชีวิตพิชิตโลกนะครับมอบให้คุณประกอบเอาไว้อ่านเพิ่มเติมนะฮะจะได้มีความรู้เรื่องสุขภาพที่
อ๋อ อ๋อครับผม ขอบคุณ
ค่ะหนังสือ
ดีขึ้น
ครับ
เล่มนี้ก็เป็นหนังสือดีๆอีกเล่มหนึ่งนั่นเองนะคะที่คุณหมอแบงค์เป็นคนเขียนเองนั่นเองนะคะ
ครับ
อ๋อ
ส่วนในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่ค่ะกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ผักควรเลือกกินแบบปรุงสุกมากกว่ารับประทานแบบดิบหรือแบบสดๆเลย ไม่เฉพาะผัก ที่จริงเราควรเลือกบริโภคอาหารผ่านความร้อนหรือปรุงสุกยิ่งดีที่สุด ด้วยเหตุผลที่ร่างกายย่อยของสุกง่ายกว่า จึงช่วยทำให้กระเพาะอาหารไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป เป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพในจุดนั้นไปโดยปริยายครับ ส่วนหนึ่งในบทความจากหนังสือปรับสมดุลชีวิตพิชิตโรค โดยนายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กุล